สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะวันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดอีกคันนะคะวันนี้รถเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะเลขไมล์น้อยๆแนะนำคันนี้เลยเจ้า Toyota Yaris นะคะคันนี้เป็นรุ่น 1.2 High นะคะราคาพิเศษมากๆผ่อนสบายๆกันเลยนะคะกับรถรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถนะคะเก๋พาทุกท่านไปชมกันก่อนเลยนะมาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะคันนี้พิเศษมากๆเลยได้โคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มาเลยนะคะสวยๆใสๆเดิมๆแบบนี้เลยกระจังหน้าก็ยังสวยๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยการชนอะไรมาเลยนะคะนี่เลยโคมไฟสวยๆเลยเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยกันชนด้านหน้านะคะก็ไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลยนะคะรถคันนี้ยังสวยเดิมมากๆเลยท่านใดที่มองหารถใช้งานถือว่าคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแน่นอนมาชมในส่วนของกระโปรงด้านหน้านะคะสันเหลี่ยมยังคมๆไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้คุ้มๆแน่นอนแล้วมาชมกันต่อนะคะในส่วนของล้อได้ล้อเดิม Toyota เลยนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะเป็นขอบ15ตัวยางสะพานยางลึกๆใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะรถคันนี้ถือว่ายังสมบูรณ์แบบเลยนะคะได้ขอบ15มานะคะคันนี้ได้ยางใหม่ๆมาด้วยท่านใดสนใจนะคะทักหาเกมาได้เลยนะมาชมกันต่อนะคะในส่วนของกระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นสีดำมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะมาดูกันต่อกระจกรถนะกระจกรถนะคะติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ของ Toyota ทุกบานเลยนะคะอันนี้คือของแท้จากโรงงานเลยนะคะเป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆเลยนะคะมาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะด้านในกันต่อเลย แผงข้างประตูคันนี้นะคะได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะใช้งานมาน้อยๆเลยนะกับรถคันนี้มือจับ ใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นไฟฟ้านะคะด้านล่างมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะลำโพงมาให้พร้อมเลยใช้งานได้ปกติทุกอย่างซอกหน้าตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะรถคันนี้นะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนซอกเสาบีตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเช่นกันแผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลยนะคะท่านใดสนใจทักหาเก๋ได้เลยนะมาดูในส่วนของเบาะตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงสวยๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะนี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะแล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกเลยนะคะใช้งานได้ปกติเช่นกันมาชมกันต่อเลยนะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ แผงข้างประตูนะได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะยังใหม่ๆเลยนะคะใช้งานได้ปกติตัวปรับกระจกได้เป็นแบบไฟฟ้านะคะด้านล่างตรงนี้มีที่วางแก้วมีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยซอกหน้าตรงนี้นะไม่ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลยสวยๆเดิมๆเลยส่วนเบาะด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำได้3หมอนมานะคะคันนี้เบาะใหม่ๆเลยนะคะไม่ได้ใช้งานมาเลยนะรถคันนี้เลขไมล์แค่ 17,000 เองนะคะถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเป็นรถปี 2020 นะคะแล้วราคาของเขาก็พิเศษมากเลยแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะรถคันนี้ถือว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานกันแน่นอนเดี๋ยวส่วนถัดไปนะคะเก็บพาไปชมในส่วนของไฟท้ายของคันนี้นะได้เป็น LED นะคะ ทูโทนสวยๆแบบนี้เลยใหม่ๆเลยนะคะโลโก้ Toyota ยังอยู่ครบๆคันนี้เป็นรุ่น 1.2 High นะคะได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะนี่เลยสวยๆเดิมๆทุกอย่างเลยมาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างๆเลยนะคะได้แผ่นรองมาด้วยนะของ Yaris นะคะมาดูในส่วนของด้านล่างกัน เลยได้อุปกรณ์ต่างๆรถโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนตัวซีลซิลิโคนยางนะคะยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนี่เลยค่ะสวยๆเดิมๆเลยนะคะส่วนด้านบนตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนบอกได้เลยว่ารถใหม่ๆเลยนะคะนี่เลยตัวน็อตนะคะน็อตเดิมๆเลยซีลซิลิโคนด้านบนนี้นะคะเดิมๆจากโรงงานแน่นอนค่ะเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีเปลี่ยนสีเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถทักหาเก๋ได้เลยสอบถามข้อมูลรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะเรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาชมกันต่อนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน แผงข้างประตูเขายังสวยๆเลยนะคะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันมือจับใช้งานได้ปกติตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้ามีชุดลำโพงมาให้พร้อมมีที่วางแก้วมาให้พร้อมเลยน็อตซ่องนี้นะคะไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะนี่เลยสวยๆเดิมๆด้านในตัวเบาะนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำใช้งานมาน้อยๆเลยนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำได้3หมอนมานะคะคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยๆคุ้มๆแบบนี้เลยนะคะตัวชมกันต่อในส่วนของห้องฝั่งคนขับกันนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกัน มือจับใช้งานได้ปกติตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีชุดลำโพง แล้วก็ที่วางแก้วให้ซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน สนใจนะคะทักหาเก๋ได้เลยนะ ส่วนตัวเบาะคนขับนะคะ ก็ได้เบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย รถยังสมบูรณ์แบบเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ตัวปรับเบาะได้เป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ส่วนน็อตซอกเสาบีตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าโครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ มีแต่คุณภาพนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ เพราะของเรานะคะคัดรถพิเศษเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการด้านข้างนี้ได้เลย ตัวหนังหุ้มพวงมาลัยยังสวยๆอยู่เลยนะคะ นี่เลยสวยๆเดิมๆเลยได้แอร์แบ็กมาด้วยนะคะ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยๆมากเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็ยังสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่ามีร่องรอยสกปรกใดๆเลยนะคะ ถือว่ารถสมบูรณ์มากๆเลย แล้วก็มีเก๊ะวางเอกสารสามารถเก็บเอกสารได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ส่วนตัววิทยุนะคะได้เป็นแบบเครื่องเล่น CD นะคะ แล้วก็จอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ USB ได้นะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแบบออโต้แล้วนะคะคันนี้นะ ด้านหน้านะสามารถวางแก้วน้ำได้ 2 จุด ตัวเกียร์ได้เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวมือเบรกนะคะ เป็นแบบมือยกแบบนี้เลย ส่วนคอนโซลด้านกลางนะคะ สามารถวางของได้นี่เลยสวยๆ วางของได้เลยนะคะ นี่เลย คอนโซลด้านกลางวางของได้เลยนะคะ ถือว่าใช้งานคุ้มๆ รถคันนี้เลขไมล์น้อยๆนะคะ ราคาพิเศษพิเศษสามารถทักหาเก๋ได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งคุ้มๆ แบบนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงแต่ราคาประหยัดประหยัดนะคะ โทรหาเก๋ได้เลยที่เบอร์ 0834300683 เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนถัดไปนะ เก๋จะพาทุกท่านไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTiE นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะคะ นี่เลยน็อตทุกตัว แล้วก็เม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบๆเลย โลโก้มอกยังอยู่ครบๆเลยนะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เป็นห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ร่องรอยของหยดน้ำมันไม่มีเลยนะคะ ห้องเครื่องยนต์ดูแลมาอย่างดีเลย ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดข้อมูลที่เก๋ได้เลยนะ ที่เบอร์ 0834300683 นะคะ รถสวยๆ ราคาประหยัดประหยัดคันนี้นะคะ สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานแบบนี้นะ ราคาคุ้มๆ แค่ 459,000 บาทนะคะ รถคันนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจรีบโทรหาเก๋ด่วนเลยนะคะ ที่เบอร์ที่ 0834300683 เลย เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้คุ้มๆเลยนะคะ กับเจ้า Toyota Yaris รุ่น 1.2 High นะคะ คันนี้รถปี 2020 ราคาแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยๆเลย 17,000 นะคะ สนใจนะคะ รีบโทรหาเก๋ด่วนได้เลย ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานกันแน่นอน ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจจะจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเรื่องของดอกเบี้ยที่เก๋ได้เลย เริ่มต้นตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของเขาดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้น สนใจรีบทักหาเก๋มาด่วนได้เลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนค่ะ เอารถสวยๆไปใช้งานกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดมาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าของเก๋นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ